สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ b o b a c Channel ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธครับ
สวัสดีครับ ผมขวัญครับผม
ครับวันนี้คือรายการของเราเนี่ยมันจะเป็นรายการประมาณว่า อ่าตัวผลิตภัณฑ์ใช่
อ่าถูกต้องครับ
อธิบายเรื่องคำถามที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะใช่ในเพจอ่ะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ
ถามกันเข้ามาเยอะๆอ่า
ตัวนี้
ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ วันนี้ที่เอาออกมาพูดคุยกันนะครับ เนื่องจากทางบ้านเขาถามมาเยอะก็มีกระไรช้างสารนะครับ แล้วก็น้ำหอมฟีโรโมนนะครับมีทั้งชายและหญิงครับ ก็วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะครับจากทางบ้านทำเป็น Q&A นะครับ เราก็ได้คัดสรรคำถามมามากมายแล้วแหละ
ที่ลูกค้าถามกันมาเยอะๆอ่า
ที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ
ครับ
ก็จะให้ทีมงานเปิดคำถามแรกเข้ามาเลยครับ
ปริญญาครับ
โอ้ปริญญาครับ
ครับ
เป็นยาสมุนไพรแท้จริงไหมครับกำลังช้างสาร
คุณปริญญานะครับ อ่าเป็นยาสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ ไม่มีสารเคมี หรือไม่มีสารเจือปนผสมกับตัวยานะครับ จะเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถเช็คได้ในเว็บเพจเลยนะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวกระปุกเองที่มันมีอ่าเลขทะเบียนของเลขทะเบียนยานะครับเลขทะเบียนอย.นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าที่เป็นอิสลามก็สามารถซื้อทานได้ครับเพราะมีอ่ะเครื่องหมายฮาลาลครับ
ถ้าถ้ามีข้อสอบสงสัยหรือสอบถามก็ทักมาที่เพจ
โอ้โหคุณมาร์คครับเขาผลิตภัณฑ์เขาอะเขาไปเข้าป่าอเมซอนมาเลยฮะ
ครับ
ผมตามไปติดชีวิตเขา
จริงอ่ะ
โอ้โหนั่งคอกันไปเลยฮะเนี่ยลากปลาไหลเผือกอะไรเงี้ยผมไปขุดมากับมือเองฮะสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ มีรากปลาไหลเผือก ตัวนี้ช่วยเรื่องทางสมรรถภาพได้ดี
อ่า
อืม
ใช่ใช่
ถูกต้องนะครับ
ด้านไหนครับ
สมรรถภาพด้านเพศครับ
อ๋อมันเพศเลยใช่ไหมโอเค
คุณขวัญต้องใช้เยอะนะ
ใช่
ครับคำถามต่อไปนะครับ จากคุณธีรวัตรครับครับอ่า
อ๋อ
มีสรรพคุณเรื่องใดบ้างครับ ช่วยเรื่องอะไร
สรรพคุณหลักของมันเลยนะพี่สรรพคุณหลักๆจริง ๆนะครับ ก็คือด้านบำรุงร่างกายนะครับ
อืม
อืม
อ่าเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย เพิ่มพละกำลัง
อ่า
ทำให้ร่างกายตื่นตัวนะครับ
อ่า
ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของ
อ่า
อืม
ร่างกายนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าพวกที่เราที่แบบร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
อ่าเคยเคยเป็นไหมพี่แบบว่าเราเรา
ไม่ไม่เคย
คำ
เออคนนี้สุดยอดจริงเลยอ่ะสรุปใครเป็นปะ
คือ
เออเคยครับ
เคยเป็นปะเฮ้ย
เคยก็ได้เนี่ย
คือคือเรา
คนเรามันต้องเคยเป็นดิโธ
คือประมาณว่าเราเนี่ยนอนนอนนอน
่
อ่า
นอนแล้ว
อ่า
แล้วตื่นมาเราจะรู้สึกอ่อนเพลีย
เพลีย ไม่สบาย
อ่า
ใช่คือตอนนั้นอ่ะร่างกายเราเนี่ยเป็นร่างกายที่ตอนนั้นคือ
ครับ
อ่อนแอเหรอ
จะรู้สึกว่าอ่อนแออ่อนเพลีย
อ่อนแอ
ใช่
มากๆนะแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไปช่วยได้
อืม
อืม
อ่าลูกค้ากินไปส่วนใหญ่นะเขาก็ฟีดกลับมาว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆตื่นมาแล้วหายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าไปไปไปเที่ยวไปดื่มมาใช่ไหมตอนคืนกับเพื่อนฝูง
ครับ
อ่า
เนี้ยแล้วกินตัวนี้ควบคู่ไปด้วยเนี่ยเป็นระยะเวลาหลายๆเดือนแล้วนะสมมติว่าเดือนหนึ่งนะแล้วไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันช่วยเรื่องแบบว่าแบบตื่นมาไม่แห้งแล้วแบบว่าแบบกระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมไหม
อ่ ในส่วนตรงนี้ผมว่ามันจะไม่เกี่ยวนะครับ มันจะไม่เกี่ยวแล้วถ้าเกิดคุณแฮงก์คุณก็ไปซื้อตัวที่มันช่วยการแฮงก์ครับ อันนี้จะเป็นบำรุงร่างกายนะฮะ
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อเผื่อเผื่อลูกค้าอยากรู้ไงอันนี้ไง
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่กล้าถามเธอสักครั้ง
อะจัดไปเดี๋ยวคำถามต่อไปเลยฮะ
ครับผม
ครับคำถามต่อไปจากคุณตั้มนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อมันทานทานแล้วมันเห็นเห็นผลจริง เห็นผลได้จริงไหมเห็นผลเร็วไหม
อ่าเดี๋ยวบอกคุณตั้มเลยนะครับว่าถ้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 าเห็นผลจริงไหมเนี่ย
เออ
อ่า
คือคุณตั้มต้องทานในระยะยาวๆเลยครับ
ครับ
ครับก็คือไม่ไม่ไม่ได้ยาวมากนะก็อาจจะเป็นต้องหนึ่งเดือนสองเดือน
ใช่ อ่า
อ๋อ
สามเดือนนะครับ
ใช่
อืม
ตัวนี้มันก็จะช่วยให้เห็นผลแบบชัดเจนถ้าชัดเจนจริงๆเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนแรกเนี่ยมันจะชัดเจนเรื่องบำรุงสุขภาพเลยก็คือทำให้คือรู้เลยอะว่าคน
ครับ
อืม
สุขภาพดีขึ้นแน่นอน ตัวนี้ไม่มีเลยไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายเลยเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรร้อย
อืม
ไร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
เปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าส่วนเกินปั๊บเนี่ยร่างกายจะขับออกทันที
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
สอบถามเรื่องอวัยวะเพศ
อ่า
ครับมันมัน
อ๋อ
ครับ
สามารถที่จะสามารถเพิ่มเพิ่มขนาดได้ไหมได้จริงไหมอะไร
คำถามยอดฮิตเลยครับ ใหญ่ขึ้นไหมเหรอ ผมว่ามันเป็นเรื่องของอ่าแข็งตัวมากกว่าครับ
อืม
ช่วยให้เรื่องของการเวลาแข็งตัวนะครับ ให้แข็งตัวได้เต็มที่เต็มลำนะครับ เพราะว่าส่วนผสมของเรามันบำรุงเลือดทำให้เส้นเลือดมันเกิดการขยายตัวครับ
เป็น
มันจะใหญ่เฉพาะตอนที่น้องตื่นตัวเท่านั้นครับสำหรับผมว่าเพิ่มเพิ่มไซส์ไหมหรือเปล่า มันอยู่ที่สรีระร่างกายของแต่ละคนครับ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
ใช่ครับ
คือคือเราต้องเข้าใจอยู่ว่าเฮ้ยเราเป็นคน
คนคนเราไม่เหมือนกันเออ
คนเราไม่เหมือนกันอ่า
เราไม่เหมือนกัน
คนเราไม่เหมือนกันรูปร่างไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่อ่าอวัยวะเพศมันก็
เหมือนกัน
ไม่เท่ากันนะเออ
ไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ
ถึงมันจะมีงวงมาเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้ขนาด
อ่าอ่า อ่า
บางคนก็เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ
เท่ากันหรอกเออ ใช
อย่างคุณ
อ่
่
มาร์กนี่ลงไปข้างล่างครับคุณ
า
ใช่ใช่
หมอ
ผมก็งัดมันขึ้นมา
เฮ้ยโอ้โห
นะครับก็อยากให้เข้าใจว่าเออว่าผลิตภัณฑ์เราอะมันช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
อ่า อืม
นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องรองๆ
เป็นเรื่องรองๆนะเป็นเรื่องรอง
เป็นผลพลอยได้มากกว่า
มันเป็น มันเป็นใช่
อ่า
ผลพลอยได้ครับ
มันคือสรรพคุณที่สรรพคุณรองสรรพสรรพคุณหลักของมันก็คือถ้าร่างกายคุณแข็งแรงเมื่อไหร่ร่างกายคุณสุขภาพดีเมื่อไหร่เรื่อง
อืม
ต้องครับ
นั้นอะมันมันจะตามมาเองนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับจากคุณธีรพงศ์นะครับ คือเขาบอกว่าเขาชอบออกกำลังกายครับมันมัน
ครับ
อ่าในเรื่องออกกำลังกายครับช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ผมกล้ากล้ากล้าการันตีนะครับจากที่ผมก็ได้ลองกินเองบ้างลูกค้าส่วนมากของเราก็เป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วครับที่กลับมาซื้อมันจะช่วยของเรื่องอ่าเพิ่มแรงนะครับเพิ่มแรงบำรุงข้อบำรุงกระดูกแล้วก็อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นคนออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสหรือการวิ่งนะครับทุกการออกกำลังกายมันจะมีอาการบาดเจ็บ
อืม อ่า
ใช่
ของแต่ละกีฬาที่มันแตกต่างออกไปนะครับ
ใช่ครับ เอ็นบ้างกล้ามเนื้อบ้างอ่าใช่
ใช่ครับอ่าส่วนตัวยาของเราก็จะไปบำรุง ตรงนั้นนะครับไปอ่าบำรุงส่วน
ซ่อมแซม
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอครับ
อืม
ใช่ใช่
ให้กลับขึ้นมา 100%แล้วก็อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นคนเล่นฟิตเนสนะคุณมาร์คเขาจะมีการเล่นต่อหนึ่งเซตนะครับเขาจะ
อ่า
ครับ
มีการพักตั้งแต่ 30 วิถึง
สามสิบวิขึ้นไป
1 นาทีขึ้นไป
อ่า
อันนี้จะพักน้อยลงครับ ใช้ในเวลาในการพัก
คือคือแรงเยอะขึ้นจริงๆครับคืออย่างอย่างตัวผมอย่างเงี้ยผมเล่นฟิตเนสอยู่แล้วใช่ไหมครับ
น้อยลงอ่ะแรงเยอะขึ้น เกิดการขิงนะฮะเกิดการขิงผมแล้วฮะอ่าครับผม
อ่า เพราะว่า เออ
อ่าอ่า
ครับครับ
ครับ
คืออย่างตัวผมอะเล่นฟิตเนสอยู่แล้วใช่ไหมครับผมทานเป็นประจำอยู่แล้วผมลองทานประมาณหนึ่งอาทิตย์อะรู้สึกว่าแรงขึ้นเยอะเยอะขึ้นจริงๆนะอ่ายกได้เยอะ
อ่า
อืม
ขึ้นอะคือเหนื่อยยากมากอ่าอย่างเวลาไปวิ่งอย่างเงี้ยไปวิ่งอย่างเงี้ยผมแทบไม่หอบเลยนะผมวิ่ง
อืม
อ่า
ประมาณสามสิบรอบผมก็ไม่หอบนะ
โห
วิ่งอ้อมสระน้ำเล็กๆโอ้โ
อ้อมเก้าอี้ครับ
โอ้โห
ห มันจะเวียนหัวนะเออ
ไปนะครับ จากคุณสดาวุธครับ
ครับ
อ่า
อยากมีเซ็กเป็นเวลานาน
โอ้
อีกอีกแล้ว
คำถามยอดฮิตอีกคำถามแล้วนะครับ
อีกแล้วครับ
อึดอึดอึดทนอย่างงี้ใช่ไหมครับอ่าอึดทนเห
อ่า
อึดทนนานก็อย่างที่ได้อธิบาย
รอ
ถูกต้องครับ
ต้นเนาะพี่ว่าว่าอ่าช้างสารเนี่ยมันไปบำรุงสุขภาพ
อ่า อืม
ถ้าสุขภาพคุณดีเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องเนี้ยนานแน่นอนแล้วมันก็ไปทำให้อ่าอย่างเราออกกำลังกายได้นานขึ้น
อืม
เรื่องนี้มันก็ทำให้นานขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ ครับต่อไปครับคำถามจากคุณมานพครับ
ครับ
อายุมากแล้วครับ ก็นกนกเขาไม่ขัน
อ่า อ๋อ
อ๋อ
คือไม่แข็งตัวใช่ไหม
ครับผม
ไม่แข็งตัว
คำถามยอดฮิตอีกคำถามนะครับนี่แหละฮะ
อีกแล้วครับผม
ไม่จุกรูไม่จุกรู
ไม่จะกรูนะฮะ
คืออย่างที่บอกไปตอนแรกครับผมว่าอ่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยบำรุงเลือดระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายใช่ไหมอ่าซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะไปทำให้แบบว่าพอระบบไหลเวียนเลือดของเรามันดีขึ้น
อ่ามันดีครับถูกต้องครับ
อ่า ตรงนั้นเนี่ยมันก็ย่อมมีผลอยู่แล้ว
ตรงไหนครับ
ตูด
เออ
อ่า
นอนน้อยพยองเดช
นอนน้อยนั่นแหละครับผม
เอาเป็น เอาเป็นว่าอ่ะก็ทานไปนะครับตัวอ่ายาเรามันไปบำรุงบำรุงร่างกายเนาะบำรุงให้เลือดไหลหมุนเวียนดีสูบฉีดดี
อืม
มันก็จะทำให้นกเขากลับมาขันอีกรอบแน่นอนครับ
ขันยังไงครับ
ไม่ใช่แล้วฮะโอ้
คือคือเขาเรียกอะไรนะพี่มันมันจะเข้ามันมันมีอวัยวะเพศเราไอ้หนอนน้อยเรา
อ่า
มันมีหลอดเลือดดำอ่าตัวเนี้ยมันพุมันก็จะถ้าเลือดเราไหลดีมันก็จะสูบฉีดเข้าไปมันก็
อ่า อ่าถูกต้องครับ
อืม
ทำให้แข็งตัวได้
ถูกต้องครับ
น้องสมหลองนะครับ
ครับ
สำรองครับผม
โหสมหล่อชื่อเท่มากเลยฮะ
น้องน้องอายุ 17 ปีครับ แต่ว่าอยาก เพิ่มไซส์ให้ตัวเองอะไร
โอ้โห น้อง 17 ปีนี่น้องใช้งานตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ โอ้โห
โอ้
ผมว่านะของสำหรับเคสของน้องสมหลองนี่ครับอ่าผมว่าน้องเขายังอายุ 17 อยู่เลยครับ ต้องผ่านช่วง 17 อ่ะ 20ถึง25 ก่อนนะเราอ่ะให้น้องกลับมาอีกทีนะครับว่า มันยังเจริญเติบโตไม่ไม่พอนะครับยังไม่เต็มที่เลยครับ
อืมไม่เต็มที่เลยอ่า
เป็นเด็กอยู่ครับ
เหลือเวลาอีกระยะเวลาอีกหลายปีครับอ่า
อีกนะอีกหลายปีนะครับก็มารอดูอีกทีว่าตอนนั้นพ่อน้องให้มาน้อยหรือเปล่า ก็มาอาจจะมาช่วยเอาตัวนี้ไปช่วยนะครับ น้องสมหลองนะครับ
คือเราไม่แนะนำให้ทานนะ น้องสมหลองก็คือน้องยังอายุน้อยอยู่เลยใช่
ใช่แต่ถ้า
ใช่
ใช่
เกิดอ่า
ครับใช่ครับ
เรา
ถ้าเกิดจะทานแบบเพื่อเอาสุขภาพก็
ใช่ก็
ก็
ก็
ก็ทานได้แต่ใช่ทานได้
ก็ทานได้ทานได้
แต่ว่าเรายังไม่แนะนำนะครับ น้องสมหลองนะครับ
โอ้โหสงสัยน้องเขาจะน้องเขาตั้งแต่เด็กเลยนะน้องเขาเนี่ย
ไม่ใช่เลยคือแบบอะไรอ่ะคุณสิบเจ็ดเองมาทำเพิ่มพลัง
สิบเจ็ดแล้วอ่ะโอ้โห
ตอนนี้คือมีโปรโมชั่นที่ที่ที่ทางบริษัทได้จัดอยู่ก็คือ
อ่า ครับผม
อ่าหนึ่งกระปุก
อืม
สามร้อยห้าสิบบาท
อืม
ครับ
นะครับสองกระปุกหกร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็อ่าแบบแพ็คตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
แบบนี้เป็นแบบน้ำ
ก็ถ้า แบบน้ำแบบน้ำทานง่ายอ่าอันนี้อันนี้จะให้ทางอ่าผู้ผู้สูงวัยครับก็ทานทานง่าย
น้ำเป็นแบบขวดอ่า
อันนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นอย่างเรานะครับ ตัวนี้เป็นแบบแคปซูลนะครับ ก็ทานง่ายขึ้นกรอบอ่าพกพาได้ง่ายกว่ายาน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ทุกตัวคือจัดส่งฟรีนะครับ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
ครับผม.
นะครับ